รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สนับสนุนโดยกทปส.สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show Celeb Talk นะคะเรามาคุยกับพี่ผัดไทย พี่ดีใจดีดีดีนะคะคราวที่แล้วเราคุยค้างกันไว้ค่ะว่าพี่เขาใช้ชีวิตสุดโต่งนะคะในวัย 30 ปลายๆนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเหมือนผู้ใหญ่ใจแตก แต่ทีนี้เนี่ยสุดโต่งขนาดที่ว่าร่างกายมันเริ่มพังละนะคะ
อืม
แต่พังตอนแรกเนี่ยยังไม่ถึงขนาดว่าจะเปลี่ยนวิถีชีวิต มันต้องมีอะไรที่พังหนักกว่านั้น จนถึงยอมเปลี่ยนชีวิตวิถีชีวิตของตัวเองนะเดี๋ยวคุยกับพี่ผัดไทยกันต่อเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วเราคุยกันค้างไว้ค่ะพี่ว่าโอ้โหพี่ใช้ชีวิตสุดโต่งมากจนกระทั่งตัวหลอดลมใช่ไหม
ค่ะ แล้วลมอักเสบ
อักเสบนะแต่ยังไม่หยุดอะไรที่ทำให้พี่หยุดคะ
ป่วยป่วยเยอะเลยค่ะคือ
หนักขนาดไหนถึงต้องป่วยค่ะต้องเปลี่ยนนะ
ป่วยก็คือ ก็คือพอรู้ว่า มันจะมีเฟสที่ตัวเองเป็นไตโดยที่ตอนแรกไม่ทราบเนาะจนป่วยมากๆไปหาไปเช็คค่าไตค่าไตขึ้นมาระดับ3เงี้ยค่ะระดับ3ก็ต้องระวังมากอะค่ะไตเนี่ยมันมีหน้าที่ในการกรองของเสียที่จะออกมาจากเลือดใช่ไหมคะแล้วหน้าที่อีกอย่างหนึ่งของไตก็คือทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดของไขสันหลังอะค่ะพี่ก็เลยกลายเป็นซีดเป็นเขาเรียกว่า
อืม
ฮีมาโตคริตหรือเป็นเลือดซีดเลือดจางอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
พี่จะเวียนหัวเวียนหัวแบบคือเวียนแล้วฟาดไปเลยอะ
อ๋อน็อกไปเลย
แบบบึ้งแบบต้องนั่งนิ่งๆแบบเนี้ยค่ะแล้วเวลาเราเวียนหัวมากๆคือเวลาซีดมากๆเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนกับปวดหัวไมเกรนขึ้นความดันขึ้นคือซีดอะเนาะแล้วก็ไม่มีแรง
อืม
อันนี้คือปัญหาที่พี่เริ่มปฏิวัติตัวเองคำว่าไม่มีแรงเพราะว่าพี่ผัดเป็นคนมีแรงเยอะมาตลอด
พี่เป็นคนเอาตรงๆนะเหมือนคน hyper อะขยับตลอดเวลาถ้าวันหนึ่งทำอะไรไม่ได้หรือขยับไม่ได้จะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ขนาดแบบนอน3 วัน3 คืนอย่างเงี้ย
โห
คือพอไม่ได้มีงานไปถ่ายละครอย่างไม่มีคิวอ่ะ3 วันเนี่ยพี่นอนอยู่อย่างเงี้ยลุกไปห้องน้ำไปฉี่อย่างเดียวข้าวปลาก็ไม่กิน
อืม
นอนแบบ โอจนวันที่3อ่ะก็พยายามฝืนเอาตัวเองไปโรงพยาบาลต้องไปให้ได้เพราะว่าอาการนี้มันไม่ใช่แล้ว ก็เป็นไทรอยด์เป็นเขาเรียกไฮโปไทรอยด์ก็คือ
อืม
ไทรอยด์มันต่ำต่ำต่ำก็ทำให้ทุกอย่างอ่อนแรงหมดก็คือมันเนี่ย มันสัมพันธ์กันไปหมดอ่ะก็ไปรักษาไทรอยด์อีกพอหายแล้วก็กลับมาดูที่เลือดก็ถึงนั่นแหละค่ะ ก็คือไตมีปัญหาแค่ไตเรื่องเดียวนะ
โห ไปหลายเรื่องเลยอะ
มันโยงใยไปหมดเลยค่ะแต่หมอพี่หมอคุณหมอศรีวันเนี่ยแกให้คำแนะนำดีนะแล้วก็พอเป็นระดับ3นี่แกก็เริ่มเอานักโภชนากรมาคุยละ แกบอกพี่ผัดต้อง ทานอาหารแบบไหน พี่ก็เลยได้เรียนรู้เรื่องอาหารอีกว่า เอออาหารเนี่ยมีผลกับชีวิตจริงๆ
คือคุณหมอบอกไหมว่าสิ่งที่พี่เป็นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติในร่างกายพี่หรือพฤติกรรมของพี่หรืออะไรน้ำหนักท่านให้
รวมๆค่ะ
รวมๆหลายๆอย่าง
ก็คือทีแรกยังไม่ได้ตอบนะคะว่ามาจาก SLE ด้วยอะค่ะอุ้ย จริงๆเวลาป่วยอะมันไม่ได้ได้คำตอบเลยหรอกคือบางคนไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ใจร้อนกับหมอเนาะ
อ่า
ทำไมแบบบอกไม่ได้แต่แรกอะไรเงี้ย แต่ข้อดีของตัวพี่คือเป็นนิดเป็นหน่อยพี่ไปโรงพยาบาลพี่ไม่อยากนอนอยู่บ้านแบบหายไป3 วันแล้วอืดอยู่ในบ้านเพราะอยู่คนเดียวไง
อ๋อ
กลัวไงเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่คอนโดเนี่ยมีร้านอาหารตามสั่งพี่สั่งทานทุกวันนะคะแล้วพอพี่หายไปสัก3-4 วันเขาให้ลูกสาวขึ้นมาเคาะเลยนะ
กลัวว่าไปไหน
กลัวเน่าอยู่ในห้องเพราะฉะนั้นเวลาพี่เป็นอะไรเนี่ยพี่จะรู้สึกภาพนี้ว่าไม่ได้ต้องรีบยังไงก็ ไปที่โรงพยาบาลน่ะอะไรเงี้ยแบบไม่อยากมาสมอลเล่อยู่ในห้องแล้วคนเขาก็กลัวกันเนาะอะไรเงี้ย
จริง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  เอาละค่ะสุดท้ายสิ่งที่หยุดพี่ผัดไทยไว้จากวิถีชีวิตสุดโต่งก็คือโรคไตที่มันลามไปในหลายๆโรคที่ตามมานะคะการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของพี่ผัดไทยเนี่ยปรับยังไงกันบ้างอาหารการกินต้องเลือกแค่ไหนการหลับการนอนเป็นยังไงติดตามในครั้งหน้านะคะกับ
อืม อืม
Young at Heart Show Celeb Talk วันนี้ขอบคุณพี่ผัดไทยค่ะ
ค่ะ